สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็จะมาแนะนำกิจกรรมดีๆของแอป True Money Wallet นั่นเองนะคะ ส่วนกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างนะคะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีแอป True Wallet นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เมื่อสมาชิกเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ก็ให้เลื่อนมาตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะมีรูปผู้หญิงผู้ชายอ้วนแล้วก็ผอมนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เขาให้เราโหวตนะคะมีระยะเวลาในการร่วมสนุกนะคะ เหลืออีก สี่ วันกับ แปด ชั่วโมงนะคะ กับอีก ห้าสิบหก นาทีนะ สำหรับการโหวตนี้นะคะ เขาให้เราโหวตทีม ทีมอ้วนจัง และก็ทีมผอมจุงนะคะ ก็คือสำหรับคนที่อยู่บ้านนะคะ บางคนก็จะอ้วน บางคนก็จะผอมนะคะ เขาก็เลยมีกิจกรรมนี้ไม่ให้เราโหวตนะคะ ว่าเราตรงนี้นะคะ เมื่อ เมื่อ work from home คุณอยู่ทีมไหนนะคะ ลุ้น หนึ่งพัน บาทเพียงมาร่วมโหวตนะคะ อ่ะ สำหรับการร่วมสนุกนะคะ เราก็จะต้องมีเงินในแอป True Money Wallet นะคะ หนึ่ง สตางค์เท่านั้นนะคะ โหวตฟรีนะ โหวตฟรีนะคะ หลังจากที่เราโหวตแล้วเขาก็จะคืนเงินให้เราทันทีนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะอ้าว เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ แอดอยากจะเลือกโหวตผอม ผอมจังนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านนะคะ ถึงจะอยู่บ้านเราก็สามารถที่จะออกกำลังกายนะคะ ไม่ได้นั่งกินนอนกินไปวันๆนะคะ ออกกำลังกายฟิตร่างกายได้เหมือนกันนะคะ อ่า จากนั้นเขาก็จะให้เราโอนเงินนะคะ ก็กดโอนเงินเพื่อลุ้นรางวัลได้เลยนะคะจากนั้นก็ให้เรานี่นะคะ กดโอนเงินไปเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการยืนยันนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เรียบร้อยนะคะ เราก็ได้ร่วมสนุกนะคะ เพื่อลุ้นรางวัลนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ เขาจะประกาศผลนะ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ หรือ หกโมงเย็นนะ ผ่าน Facebook นะคะ ผ่านเพจ Facebook เอ่อ True Money นะคะ ถ้าใครอยากจะลองเล่นนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าแอป True Money Wallet ก็ทำการร่วมลุ้นสนุกไปได้เลยนะคะ โหวตได้วันละครั้งนะคะ ส่วนตรงนี้เขาก็จะเป็นเงื่อนไขก็กดเข้ามาอ่านได้เลยนะ ตรงนี้เขาก็จะมีคำอธิบายให้เรานะคะ วิธีการเล่นนะคะ ก็เหมือนที่แอดทำให้ดูเมื่อกี้นะ อันนี้เขาให้โหวตได้อีกไหม อ๋อ โหวตได้นะคะ จะโหวตให้อ้วนกับผอมก็ได้นะคะ เมื่อกี้แอดโหวตให้ทีมผอมนะคะ อันนี้แอดโหวตให้ทีมอ้วนแล้วกัน อ่า ร่วมสนุกได้ทั้งสองครั้งเหมือนกันนะ โอเคค่ะ สมาชิกท่านไหนที่สนใจอยากจะมาลองเล่นนะคะ เผื่อจะเป็นผู้โชคดีนะคะ รับรางวัล หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็กดเข้ามาร่วมสนุกนะคะ ก็ทำเหมือนที่แอดบอกนะคะ ระยะเวลานะคะ ยังมีเหลืออีก สี่ วันนะคะ วันที่ ยี่สิบ เขาก็ประกาศผลแล้วนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะ สมาชิกคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอป True Money Wallet แล้วก็ทำการสมัครนะคะ ส่วนใครที่มีแอปอยู่แล้วก็สามารถที่จะเข้าร่วมสนุกได้เลยนะคะ ยังมีเวลาเหลืออีก สี่ วันนะคะ และอีกสำคัญที่แอดอยากจะฝากก็คืออย่าลืมยืนยันตัวตนนะคะ เพราะว่าถ้าหลังจากวันที่ สิบหก นะคะ เขาจะไม่ให้เราใช้งานแล้วนะ สำหรับใครที่ยืนไม่ยืนยันตัวตนนะคะ เขาก็จะไม่ให้เราใช้แอปนะ ก็คือเขาต้องการว่าเรามีตัวตนที่ใช้งานอยู่จริงไหมนะคะ ง่ายๆนะ ก็ไม่ยากเลยนะคะสำหรับแอดแอดก็ยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากจะร่วมสนุกนะคะกับทางแอป True Money Wallet นะคะ ก็ลองเข้ามาโหวตกันนะคะ โดยการกดเข้าไปตรงนี้เลยนะ แล้วก็ทำการโอนเงินเหมือนที่แอดทำให้ดูเมื่อกี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก เข้ามาร่วมสนุกทุกวันนะคะ วันนี้เราร่วมสนุกไปแล้วพรุ่งนี้เราก็สามารถที่จะมาร่วมโหวตได้นะคะ จะโหวตทั้งสองทีมก็ได้นะคะ ผอมจังอ้วนจังนะคะ โอเคค่ะ สมาชิกท่านไหนที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ แต่แอดขอแนะนำว่าให้ดูคลิปให้จบนะคะ เพราะว่า แอดได้สอนวิธีการเล่นกิจกรรมนี้ของแอป True Money Wallet ไปแล้วนะคะ ก็คือทำการโหวตนั่นเองเนาะ แล้วก็ทำการโอนเงิน หลังจากที่เราโอนเงินแล้วนะคะ ทางแอปเขาก็จะคืนเงินมาให้เรานะคะ เงินที่เราร่วมโหวตไปเมื่อกี้เนาะ เขาก็จะคืนเงินมาให้เรา ก็เท่ากับว่าเราร่วมเล่นฟรีนั่นเองนะคะ สมาชิกท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะทำตามคลิปได้เลยนะคะ เผื่อจะเป็นผู้โชคดีนะคะลุ้นรับ หนึ่งพัน บาทนะ แต่สมาชิกท่านไหนที่ไม่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะผ่านไปได้เลยนะคะ แอดก็ไม่ได้บังคับว่าต้องมาทำตามแอดทุกคลิปเนาะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ